เป้าหมายของคนไทยส่วนใหญ่ก็คืออยากรวยนะทุกคน เราตั้งเป้าไว้อยากมี 10 ล้าน 100 ล้าน พันล้าน แต่ในวันหนึ่ง โอกาสของตัวเองก็มาถึง วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์ ฝันที่เกือบเป็นจริงในอเมริกาทุกคน เมื่อวันหนึ่งอะเด็กที่โตมาจากบ้านที่ยากจน แล้วโอกาสรวยมันมายืนอยู่ตรงหน้าแล้วอะ แต่ทำไมสุดท้ายตัวเองเนี่ย ต้องยอมปล่อยโอกาสนั้นไป ตอนที่มีฟู้ดทรัคคันแรกเนี่ยแล้วมันเริ่มขายดีเนาะเราก็ตัดสินใจซื้อรถฟู้ดทรัคอีกคันหนึ่งแล้วเราก็มีลูกน้อง แล้วเราก็รับงานเช้าสายบ่ายเย็นดึกดื่นเที่ยงคืนฉันรับหมดจ้ะ มันจะมีงานพวกแบบเขาถ่ายหนังอะแล้วตีหนึ่งตีสองก็รับนะ คือเพื่อเงินตอนนั้นอะทำได้หมดเลย แล้วก็ตามสูตรเลยอะทุกคนในเมื่อเราประสบความสำเร็จ เงินกำลังไหลมาเทมา ตามสูตรคนไทยในอเมริกาเราต้องทำอะไร เราต้องไปเปิดร้านอาหารจ้า แต่ว่าตัวเองที่เคยเล่าไปคือมีประสบการณ์ที่ทำฟู้ดคาร์ทเนาะแล้วมันเจ๊งไป เราก็เริ่มฉลาดขึ้นมานิดนึงแหละ เราก็เลยไปเรียนโรงเรียนคอร์สธุรกิจ แล้วในคลาสเรียนหนึ่งอาจารย์เขาบอกว่าเนี่ย you ต้อง align your business goal with your life goal คือเราจะต้องทำเป้าหมายชีวิตของเราอะทุกคน ให้มันตรงกับเป้าหมายธุรกิจ มันจะได้ไปต่อด้วยกันได้ แล้วเราก็เฮ้ยอะไรวะเป้าหมายอะไรอะเป้าหมายก็รวยไง ก็คือฉันก็ใฝ่ฝันอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กอะฉันเป็นเด็กจนอะ แล้วมันจะต้องมาคิดอะไรซับซ้อนเนาะ คือตอนนั้นอะก็โง่นั่นแหละ แต่เราไม่รู้ตัว แล้วตอนนั้นน่ะมันเป็นช่วงที่ประมาณว่าน้องหมาที่รักมากตัวก่อน ซึ่งเขาเสียชีวิตไปแล้วเนาะเขาอายุเริ่มมากอะทุกคน ตัวเองก็เลยแบบด้วยความรักเขามาก เราก็ ถึงจะแบบอยากหาเงินมากแค่ไหนอะนะ เราก็ พยายามผันตัวเองออกมาทำพวกเอกสารหลังบ้านเนาะของฟู้ดทรัคของเรา แล้วก็เตรียมของอะไรเงี้ยเพื่อเราจะได้มีเวลาอยู่บ้านดูแลเขามากขึ้น เพราะเรารู้เลยว่า อันเนี้ยมันสุดท้ายของเขาแล้วจริงๆอะ แล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ไอ้ตอนที่เราได้มีเวลาแบบอยู่บ้านกับเขา ชิลๆชีวิตเรียบง่าย เฮ้ย ทำไมไม่มีความสุขจังวะ คือมันเป็น feeling ที่แบบ เกิดมาฉันแบบเหมือนคนทำงานมาตลอดไม่เคยพักอะไรแล้วแบบได้มาแบบ ชิลๆมีความสุขมาก แล้วเอามาเปรียบเทียบกับ ความรู้สึกตอนที่เราคิดว่าเราจะเปิดร้านอาหารนะทุกคน คือแม่งคนละโลกเลยนะ แค่คิดว่าแบบ คือถ้าใครเปิดร้านอาหารเล็กๆนะ ไม่ใช่ว่าแบบอยู่มีเงินเยอะ อยู่ไปจ้างคนเท่าไหร่ก็ได้ ทำอะไรก็ได้ มันก็อีกแบบนึง ถ้าคนเปิดร้านอาหารเล็กๆในอเมริกาจะเข้าใจว่ามันเหนื่อยแค่ไหนทุกคน เราต้องเอาแรงเราเนี่ย ทำ ต้องออกแรง ต้องไปอยู่ที่ร้าน คือ แล้วตัวเองอะแค่คิดว่าแบบ เฮ้ย แล้วฉันก็ต้องไปทำงานตลอดเวลาที่ร้าน แล้วฉันก็ต้องมาห่วงอีกว่าฉันจะมีตังค์จ่ายค่าเช่าไหมรายเดือน แล้วก็ต้องมีเรื่องลูกน้อง ค่าแรงจะจ่ายเขาพอไหม แล้วก็จะต้อง เฮ้ย หรือว่าถ้าแบบเงินไม่พอเราต้องฮีล็อกเงินของบ้านเราออกมาหรือเปล่า พอคิดไปแล้วแบบยังไม่ทันจะไปเปิดหรือว่าทำแผนการอะไรเลยอะ เฮ้ย โคตรเครียดเลยอะ แล้วแบบ พอมาคิดน่ะ ทำไมมันความรู้สึกแตกต่างกันขนาดนั้น อันนี้แหละทุกคนที่ทำให้ไปคิดถึงคำของอาจารย์ ทั้งๆที่ตอนแรกอะแบบ เฮ้ย อะไรวะ ไม่เข้าใจ คือเราอะ มีเหมือนโปรแกรมนี้มาจากเมืองไทยแล้วไงว่าแบบ ความสำเร็จมันก็คือความรวย แล้วก็ความ มีภาพลักษณ์ของความสำเร็จ ซึ่งมันต้องเปิดร้านอาหารอย่างเดียวเท่านั้นตอนนี้ แล้วมันคือเหมือนกับว่าปิ๊งเข้ามาในหัวยังไงไม่รู้อย่างน้อยนะ ฉันยังมีจิตใต้สำนึกที่ดีอยู่ เออว่ะ หรือว่าแบบเป้าหมายชีวิตของเราอะมันไม่ตรงกับเป้าหมายทางธุรกิจ หรือว่าไอ้สิ่งที่เราทำอยู่มันไม่ใช่สิ่งที่เราอยากได้จริงๆ และในขณะที่ คิดนะ ฉันจะรวย ฉันจะรวย ฉันจะไปเปิดร้านอาหาร ทำฟู้ดทรัค2คัน ทำงานตลอดเวลา ตัวเองสุขภาพเริ่มแย่ คือเราอ้วนขึ้นมากโดยที่เราไม่รู้ตัว มันเหมือนค่อยๆทีละนิดทีละนิดเราส่องกระจกดูตัวเองทุกวัน เราไม่รู้ตัวนะ คือมันค่อยๆอ้วนขึ้น อ้วนขึ้นเรื่อยๆ แล้วตัวเองก็ มีอาการของการหายใจไม่ค่อยออก คือมันจะหายใจเหมือนหมาหอบแดดอะ คือหายใจไม่เต็มปอดทุกคน แล้วมันเป็นอะไรที่โคตรจะทรมาน หายใจแบบ คือมันแบบหายใจลึกไม่ได้สุดๆเต็มปอดอะ ไปหาหมอหมอก็คิดว่าน่าจะเป็นโรคเหมือนกับว่าเราเครียดสะสม แล้วความสัมพันธ์กับแฟนเองอะ คือจะเลิกกันไม่เลิกกันแหละแล้วนะ เพราะว่าตัวเขาเองอะเขาก็รู้สึกว่า มันจะทำงานอะไรเยอะขนาดนั้น แล้วก็คือเขาเองเขาก็เหนื่อย เขาก็เครียด แต่เหมือนกับว่าเพราะว่าเขาก็รักเราอะนะ เราบอกอะเขาก็พยายามทำ ตัวเองก็ บางทีอะเรามาจากเมืองไทย เราทำงานเยอะๆๆๆเรามาเจอคนที่แบบ เอาแค่นี้พอ แค่นั้นพอเราแบบหงุดหงิดไง แล้วเราก็แบบ เฮ้ย ทำไมแม่งขี้เกียจจังวะ ทำซีทำซี ถ้าเป็นคนไทยเนี่ยทำจนรวยไปแล้วนะ คือเราก็จะทะเลาะกันตลอดอะเรื่องแบบเนี้ย ณ จุดนี้ก็เริ่มเอ๊ะหนึ่งแล้วนะ เฮ้ย หรือว่ามันไม่ใช่แล้ว มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ แต่จะให้ทำยังไงอะ ก็เรามาเป็นฟู้ดทรัคแล้ว เราก็ต้องไปเป็นร้านอาหาร มันจะไปเป็นอะไรได้อีกเนาะ แล้วก็เรียนต่อไปทุกคน เรียนต่อไป ผู้เชี่ยวชาญบอกอีกเลย Money is a tool not a goal เราต้องใช้เงินเป็นเครื่องมือ ไม่ใช่เป็นเป้าหมายของชีวิต เราแบบ อะไรอีกแล้วเนี่ย บ้าบอคอแตกอะไร เป้าหมายของชีวิตมันก็คือเงิน เราต้องมีเงิน ไม่เข้าใจ อันนี้ก็เหมือนกับแบบ โง่ไม่รู้ตัวอีกแล้ว แต่พอเวลาผ่านไป เอากลับมาคิดเนี่ย เริ่ม เออว่ะ หรือว่ามันจะจริง เพราะที่ผ่านมาตลอดทุกคนตัวเองอะเอาเงินมาเป็นเครื่องนำทางของชีวิต แล้วมันเหมือนกับว่าชีวิตแบบ มันค่อยๆหลงทางไป หลงทางไป โดยเราไม่รู้ตัว คือในขณะที่เราแบบกำลังจะรวยแล้วว่า แต่สุขภาพแม่งแย่ จะเลิกกับสามี เวลาก็ไม่มี เหนื่อยก็เหนื่อย มันถึงมาเริ่มคิดถึงคำของอาจารย์อะทุกคน หรือว่าแม่งไม่ใช่แล้วว่ามันเริ่มไม่ใช่แล้วนะเนี่ย คือตอนนี้ถ้าทุกคนบอกว่า เฮ้ย ฉันอยากมีเงิน100 ล้านตั้งเป้า อันนี้คือจุดหมายของชีวิตอยู่แล้วนะ ก็เหมือนเราอะเอาไฟฉายอะทุกคนไปส่องไอ้ตรง100 ล้านอะฉันก็จะโฟกัสแต่100 ล้าน 100 ล้าน 100 ล้าน ซึ่งคิดว่าวันหนึ่งอะยูก็คงไปถึง100 ล้านได้จริงๆ แต่ในระหว่างทางทุกคน เมื่อเราโฟกัสแค่100 ล้านนะ เราจะไม่สนใจสิ่งอะไรที่มันอยู่รอบๆตัวเราเลย สุขภาพเป็นยังไง พังแค่ไหนแล้ว ความเครียดสะสม มันทำให้กลายเป็นหมาหอบแดด ก็ยังไม่ใส่ใจ ความสัมพันธ์ในครอบครัวเป็นยังไง ยูมีเวลาให้คนรักมากแค่ไหน อันเนี้ยยูจะไม่ใส่ใจอะไรเลย ยูเหนื่อยมากแค่ไหน ยูจะแบบ ก็ฉันจะ100 ล้าน ก็ฉันจะ100 ล้าน ก็ฉันจะ100 ล้าน มันเป็นแบบนี้นะ แต่สิ่งที่ผู้เชี่ยวชาญเขาบอกเนี่ย ถ้าเราคิดกลับกันทุกคน เราใช้เงินเป็นเครื่องมือเนี่ย เราก็จะมาย้อนตั้งคำถามว่าเราจะใช้เงินยังไงให้เรามีความสุขที่สุด ฟังแล้วมันงงๆ จะยกตัวอย่างชีวิตของตัวเองให้ฟัง อย่างของตัวเองอะใน 5 ปีเนี้ย เราตั้งใจไว้ว่าเราอยากจะใช้เวลากับน้องหมาให้มากที่สุด เพราะตอนนี้เขาก็5 ขวบแล้วเนาะ มัน เรารู้ว่าเวลาของเขามันมีจำกัด เราจะอยู่กับเขาได้อีกไม่นาน อันนี้คือจุดมุ่งหมายใหญ่ๆของเรา อีก 10 ปีเราจะต้อง retire แล้วมันก็ต้องมาคำนวณว่า แล้วมันต้องใช้เงินเท่าไหร่ล่ะ เราถึงจะมีเวลาอยู่กับน้องหมาให้มากที่สุด แล้วมันต้องทำงานแบบไหน อยู่ถึงจะอยู่บ้านชิลๆกับน้องหมาได้มากที่สุด คำตอบของมันคือ วันนี้เราไม่ต้องมีเงิน100 ล้าน เราก็มีความสุขในรูปแบบนี้ได้ สำหรับตัวเองนะ พอคิดได้แบบนี้เราก็เริ่มหาทางออกทุกคน เราต้องทำยังไง เราต้องลดวันขายของลงนะ เราถึงจะอยู่บ้านได้มากขึ้น แต่ถ้าเราลดวันขายของลง เฮ้ยทำยังไงอะกำไรมันถึงจะไม่ลดลงไป เราก็ต้องเลือกไปขายของงานที่มันได้ margin หรือว่ากำไรเยอะๆ เพราะว่าขายได้เยอะไม่เท่ากับกำไรเยอะนะทุกคน แล้วเราก็ไปปรึกษาที่ปรึกษาทางธุรกิจของตัวเองนะว่าเฮ้ยแล้วแบบเราทำอะไรได้อีก เราก็มีความรู้ทางด้านฟู้ดทรัคเนาะทำมาตั้งนานเป็น 10 ปี เราเอาตรงนี้มาทำคอร์ส มาทำคอนเทนต์ มาเป็นที่ปรึกษาได้หรือเปล่า แล้วตัวเองก็จบเชฟมา แฟนก็จบเชฟมา เราก็มีความรู้อื่นๆ ตั้งเยอะที่เราสามารถที่จะแชร์กับคนอื่นได้ ตรงนี้เราเอามาหาเงินได้ไหม มาทำอะไรได้ไหมที่เราเนี่ยจะทำงานที่บ้านได้มากขึ้น แล้วพอเราเริ่มหาทางออกอะทุกคน คนรวยๆอะเขาก็ไม่ได้ใช้แรงไปแลกกับเงินเสมอไปนะ เราก็ไปลงทุนเพื่อ passive income ได้นี่ นั่นก็เป็นอีกทางหนึ่งที่เราจะสามารถอยู่กับบ้านได้ แล้วถ้าอีก 10 ปีจะ retire เนี่ย เราก็ขายบ้านนี้ทิ้งทุกคน เรามี equity อยู่ในบ้านนี้ เราก็ไป downsizing อยู่บ้านที่เล็กลง หรือว่าไปอยู่ในชุมชนที่มันถูกขึ้น แค่นี้ก็จบแล้วอะไม่เห็นต้องมีเงิน100 ล้านเลย ไม่เห็นต้องเอาชีวิตเราไปแลกกับเงินแบบนั้นเลย พอเราหยุดคิดอะทุกคน ไอเดียมันก็จะคำถามมันจะค่อยๆเข้ามา ไอเดียมันจะค่อยๆเข้ามา ดีนะที่ตัวเองหยุดคิดก่อน ไม่งั้นทั้งชีวิตนี้ ถ้าฉันแบบ100 ล้าน100 ล้าน100 ล้านเนี่ย ฉันก็จะใช้แรงของฉันนี่แหละ ไปแลกกับเงิน100 ล้านทุกคน และสุดท้ายเนี่ย อาจจะตายก่อนที่จะได้ใช้เงิน100 ล้านด้วยซ้ำวันนี้จะบอกทุกคนว่าหลังจากที่ตัวเองเนี่ยนะ ใช้หลักการ align your business goal with your life goal แล้วก็ money is a tool not a goal เนี่ยทุกคน ชีวิตเราอะง่ายขึ้นมาก ดีขึ้นมาก ที่สำคัญที่สุดนะไออาการที่ทรมานที่สุด หายใจแบบหมาหอบแดดอะมันก็หายไปทุกคน ทุกวันนี้คือหายใจได้เต็มปอดแล้วนะคือสิ่งเดียวในตอนนั้นเนี่ยที่อยากได้เลยนะ คือฉันอยากหายใจได้เต็มปอด ฉันไม่อยากหายใจแบบหมาหอบแดด แล้ววันนี้นะ ถ้าใครยังรู้สึกว่ามันเหนื่อยกับชีวิต ยังรู้สึกว่าสับสนหรือว่าหลงทางในชีวิตอะทุกคน อยากให้หยุดก่อน หยุดคิด แล้วถามตัวเองว่าวันนี้เราเดินตามความฝันของเรา หรือว่ามันเป็นความฝันของใครกันแน่ ขอบคุณวันนี้ที่รับชมแล้วก็ติดตามนะคะ ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ and subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ